ตามติดชีวิตพอสครับ เรามาพาพอสมาเที่ยวเซ็นทรัล โคราชนะฮะ ดูแต่งเต็มยศเลย <laughs> โอ้โห พามา ดูจอคอมพี่ Perfect ได้ใจจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะซื้ออะไรกันบ้าง ครับตอนนี้ก็ไปยืมรถนะฮะของเซ็นทรัล
กับร้านชำกระถางโคราชกระถางต้นไม้เกรดส่งออกกว่า 100 แบบ
จะได้เพื่อความสุขในการเดิน ไกลๆได้นะครับ
รวมพันไม้ยอดนิยม
พอเป็นไงบ้าง โอ้โหดูท่าดูท่าโอ้โหโอ้โห
ไทรใบสัก
สะพายกระเป๋า
จากอินเดียซานาดู
ให้พี่ Perfect เข็น
เสริมสิริมงคลกับต้นไม้ประจำวันเกิดและประจำราศี
อันนี้ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงฮะ
ตั้งแต่วัน
โอเคครับ เดี๋ยวจอดรอคุณแม่
ถึง 29 กรกฎาคม 2563 ณ
คุณแม่เลือกซื้อของเด็ก
ลานโปรโมชั่นชั้น 1 สปริงค่ะ
เดี๋ยวให้น้องพอส
เรียนท่านผู้มีเกียรติและคุณคะ
อยู่กับคุณแม่ พี่ Perfect จะไปดูกางเกงว่ายน้ำกับพ่อ
เซ็นทรัลโคราชขอเชิญทุกท่านพบกับงาน Furniture and Garden 2020 Design Your Life
พอส bye bye ก่อนลูก bye bye กันบีบแตรปิ้นปิ้นแล้วปิ้นปิ้น
พบกับสินค้าตกแต่งบ้านกว่า
บีบแตรหน่อย
5,000 รายการ
บีบแตรไม่เป็นครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าแตรมันอยู่ตรงไหน
ลดสูงสุด 70% กับสินค้าไฮไลท์ที่คุณไม่ควรพลาดอาทิ
ก็ซื้ อมินินะ
เฟอร์นิเจอร์เรียบหรูลายหินอ่อน
<laughs> ตอนโตฮะ ตอนโตขี่มินิ
และเฟอร์นิเจอร์มินิมอลจากวัสดุไม้
ไม่ยอมเข็นนะ <laughs> อ้าวเข็นเลยเข็นไปทางนู้นลูก
ที่นอนและโซฟาเกรดพรีเมียมคุณภาพส่งออก
มีการสั่งด้วยนะ ให้เข็นด้วยนะ
กับร้านชามกระถางโคราช
งั้นไม่ยอมโอ้นี่ไงให้เลขมา 14 ครับผม
กระถางต้นไม้เกรดส่งออกกว่า 100 แบบ
14
รวมพันไม้ยอดนิยม
14พ่อ 40โอ้โห
ไม้ฟอกอากาศ ไทรใบสักยางอินเดีย
ก็รอดูคุณแม่ซื้อของให้เสร็จก่อนฮะ
เสริมสิริมงคลกับต้นไม้ประจำวันเกิดและประจำราศี
ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงพอรอแป๊บนึงใจเย็นลูก
ถึง 29 กรกฎาคม 2563 ณลานโปรโมชั่นชั้น
ใจเย็นนะ เดี๋ยวฮะไปถ่ายด้านหน้าก่อน
1 สปริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำลังซื้อพวกน้ำพวกกระติกนะฮะ เพื่อจะเอาไปให้น้องพอสเอาผ้าออกแล้ว พอส bye bye นะลูก bye bye หน่อย bye bye หน่อย ไม่ไหวเอาแมสเอามายิ้ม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 เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย โอ้โหดูท่า ตอนนี้ก็มีความสุขกับการขับรถ แต่ว่าไม่มีความสุขกับหน้ากาก เอาเก็บไว้หน้ากากเก็บไว้ลูก หน้ากากใส่กระเป๋าไว้ เอาหน้ากากเก็บใส่กระเป๋าพี่เฟกเอาหน้ากากเก็บใส่กระเป๋าให้น้องหน่อยลูก ไม่ใส่แล้วครับ ตอนนี้หน้ากาก เอาหมุนล้อหน่อยหมุนล้อหน่อย นี่ก็รอดูว่าจะไปไหนกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายทำกันต่อนะฮะ